กินข้าวกันค่ะ นี่มีผัก มีผักก้านจองต้ม มีละเอียด ทวด เอาทวดกินเสร็จแล้วเหรอ กินปลาเหรอทวด น้องอันดาไปโรงเรียนแล้ว น้องกังวินกำลังแต่งตัว นี่ค่ะ แกงส้มปลาช่อน ใส่มันขี้หนู <coughs> มีเม็ด ลูกเหรียง ก็มีผักบุ้ง มีน้ำพริกมะขาม ผักต้ม มีต้มวุ้นเส้น ไม่วุ้นเส้นกะทิเนาะ แล้วก็มีผัก มีลูกเนียงด้วย ไข่พะโล้ปลาทอด ปลาทูทอด ปลาทูสดๆ ใช่ไหมทวด เรามากินข้าวกันเลย เอาดูยายเอียดกินก่อน อร่อยไหมยายเอียด
อร่อยมาก
นั่งกินกลางแดดเลย กลางร่มด้วย เป็นไงครับ กินเลยครับ กินข้าวไหม ไข่พะโล้เหรอ ไอ้เหี้ย กินข้าวไข่พะโล้เหรอ เด็กนักเรียน เด็กนักเรียนกินข้าวกับไข่พะโล้ ดูยายเอียดกิน ทวดซดน้ำแกง
ไป อย่าไปตรงยังเงอ